สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel คุณหนูออกแบบทรงผมให้คุณชายตงตงนะคะ ล่าสุดก็มี reference ให้ดูด้วย เดี๋ยวไปดูกัน แม่บิวบอกว่านี่หล่อปรึกษา แต่สุดท้ายโอเคโอเค แต่พี่ตงก็คือหล่อมากอะค่ะ ใดๆก็คือทำยังไงก็หล่อ
ดูครับผมทำทรงผมอะไรครับ
Reference ยังไงนะ reference ยังไง
ซงจุงกิ
ปรึกษานะ แต่ว่าจะขอเสนอไม่เอาไม่เอา
ซงจุงกิ ไม่เอาแม่บิวเอาอันนี้
<laughs>
ไม่หล่อจริงซงจุงกิ
นี่คือการปรึกษานะ แต่ว่าอันที่เราจะเอาคือไม่เอาไม่เอา
แล้ว แล้วผมอะ แล้วผมคือทำอะไรนั่งเฉย
พี่ตองอยู่เฉยๆ
ให้ต้องเฉยๆเออ
พี่ตองทำแบบแสกไปเยอะแล้วแม่บิวเอาแบบปล่อยลงมาหมดแล้วก็ทำฟูๆนิดนึง
เออนี่
ๆโอ้โห้
อ่าได ซูจูกินะ
เดี๋ยวผมจะรอดูนะว่าออกมาเป็นยังไงจากเบสแล้วก็แม่บิว โอเคครับจัดไปฮะ
ซูจูกิ
อืม ไม่ถามผมเลย
แต่งออกมาเสร็จก็หล่อมากค่ะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ